สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็จะมาใส่นี่นะคะคุณ เอฟ ซี คนไทยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่คนลาวก็จะเรียกแงบนะคะ ใส่แงบ นี่ค่ะ ครั้งแรกครั้งแรก ที่ป้าอรจะมาใส่นะคะป้าอรก็ซื้อมานะคะ เนี่ยแงบนี่นะคะ อันละห้าสิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลุงนะคะ สานขาย ป้าอรก็อยากได้นะคะ มาลองใส่ลองดู แงบใส่กบพ่อแม่พี่น้อง อืม คนไทยก็จะฮ้อง ฮ้องอหย่างน้อน้อป้าอรกันยังบ่ฮู้เด้อค่ะเด้อ คุณ เอฟ ซี ผู้ใด ฮู้ก็กดเข้ามาบอก กดคอมเมนต์เข้ามา บอกป้าอรในเด้อค่ะเด้อว่าคนไทยเป็นฮ้องอหย่างนี่ มื้อนี่ป้าอรสิลงมือใส่เด้อมื้อนี่เด้อเตรียมอาหารไว้แล้วนี่ อาหาร อาหารของกบนะคะ นี่นะคะ เป็นปลาซิวนะคะ หมักไว้ หมักไว้วันได้สองวันแล้วนะคะ เนี่ย แมงวันตอมผึ่งหึ่งเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ กบชอบ กบชอบนะคะ เนี่ย ป้าอรก็จะมาสับสับก่อนนะคะ สับสับก่อนอุ้ยแมงวันตอมพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ จะมาสับก่อนสับให้ละเอียด นะคะ คุณ เอฟ ซี แล้วก็จะทาทาใส่กับปากนี่นะคะ แล้วก็จะไปใส่ ครั้งแรกครั้งแรกคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวมารอลุ้นค่ะ ว่าป้าอรจะใส่เป็นหรือเปล่านะคะ อันดับแรกก็สับปลาก่อนพ่อแม่พี่น้อง สับปลาให้ละเอียดก่อนเนาะ ปลาซิวเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาซิว มื้อนั้นย่าพาเพิ่นไปเพิ่นไปยามมันยามมัน ยามหยังก่อของลุงเสือน่ะเออยามลีเนาะเออนี่นี่เพิ่นได้ ปลาซิวมานี่ป้าอรสิมาเฮ็ดเป็นเหยื่อแยบเด้อ ตอนนี้ก็สิสับให้มันละเอียดก่อนเนาะเออจังท่าท่าใส่แยบนี่ละเออ เดี๋ยวรอลุ้นค่ะคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวรอลุ้นนะคะโอ้กินขนาดเลยหอมห่วยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มือนี่นับมือนี่ละสิได้ฮู้ว่ากบสิได้จักโตเด้อพ่อแม่พี่น้อง ครั้งแรกค่ะครั้งแรกไม่ลองไม่รู้นะคะ <laughs> เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะทุกท่าน เนี่ยโอ้โหกลิ่นหอมตลบหุบหวนเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ ก็สับให้ละเอียดก่อนเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันดับแรกโอ้จะแม่นหอมหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนื้อแยบข่อยสั้นหนึ่งเลยเด้อ เนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยนะคะป้าดหลายด้วยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าออนคิดว่ามันเยอะนะคะ เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่ามีปลาเยอะก็ใส่เยอะๆหน่อยเนาะ แยบมันอะไรกบมันจะได้กินหอมหอมโอ้ นี่นะคะ ขออนุญาตสับให้ละเอียดก่อนเนาะนะคะ คุณ เอฟ ซี เดี๋ยวขออนุญาตให้ป้าออนสับให้ละเอียดก่อนเดี๋ยวป้าออนก็จะทานะคะ ทาปากแงบเนาะ ทีละขั้นตอนนะคะ คุณ เอฟ ซี รอดูค่ะ นี่นะคะ สับแหลกเรียบร้อยแล้ว แหลกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องแหลกแล้วแหลกแล้วแหลกแล้ว แหลกแล้วนะคะแหลกแล้ว พร้อมที่จะ นั่นใส่แงบแล้วนะคะ แหลกแล้ว อุ้ยหอมขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นปลาซิวเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปลาซิวยาผ้าเพิ่นได้มาจากยามลีของลุงเสือ เออปอนก็เลยเอามาอันเฮ็ดเงี้ยแยบ เดี๋ยวมาล้อเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ งานนี่ สิได้กบจักตู <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยครั้งแรกครั้งแรก อืมครั้งแรกพ่อแม่พี่น้อง อืม ก็มาท่าเนาะค่ะเนาะ โอ้พันจังใดเนาะบาทเนี่ย โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย งานเข้านะคะงานเข้าเกิดจากท้องพ่อท้องแม่นะคะก็ครั้งแรกนะคะครั้งแรกก็รอลุ้นค่ะทุกคนรอลุ้นนะคะรอลุ้น เอามาแกะยากแค่เนาะบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อู้แมงวันตอมขนาดหอมขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือสิท่าเด้อพ่อแม่น้องบัดนี้ท่า เพิ่นว่าให้ท่าเนาะเนี่ยปอนกะพึ่งหู้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้ท่าเออให้ท่า เฮากะท่าเนาะตามที่เพิ่นบอก เอาแลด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 นะคะเป็นอยู่ในในปากเนี่ยนะคะ เพื่อให้กบมันมาเลียกินเนาะมันก็จะได้เข้า นะคะคุณ เอฟ ซี <laughs> นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครั้งแรกครั้งแรก เดี๋ยวถาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าปอนสิหากบหมานบอ ใส่แงบหมานบอเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นปลาซิวปลาซิวเนา กบมันได้กินเนาะกับโตหอมหวนหวนหอมนะคะคุณ เอฟ ซี นี่นะคะ ก็เราก็ทาข้างหนึ่งนะคะคุณ เอฟ ซี ข้างหนึ่งเนาะเขาบอกว่าทาข้างบนนะคะ อันนี้ไม่รู้บนหรือล่างนะคะปอนก็ได้ทาแล้วนะคะทาแล้วนะคะ ก็คงจะเอาลงอย่างนี้เนาะนี่นะคะ อันนี้คือป้าอรตวงตวงเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นนะคะรอลุ้นว่าป้าอรจะใส่กบได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนะคะตอนนี้ก็ขอทาก่อนนะคะขอทาก่อน เนาะ อืม ก็โอเคค่ะทุกคน นี่นะคะ ทาไปเลย รู้สึกว่า เหยื่อเยอะมากเลย โอ้ยกบ มาเด้อเฮงๆมันหมานเด้อกบเอ้ยมาเข่าอ่อน มาเข่าแงบป้าอรเด้อหลายๆตัวเด้อป้าอรจิบ่ได้ซื้อ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยป้าอรก็ซื้อโลละสองร้อย ถ้าป้าอรใส่ใส่ได้นะคะป้าอรคงไม่ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าปู่กับย่าชอบกินนะคะกบ ป่นกบแกงกบนึ่งกบนะคะคุณ เอฟ ซี ของแซ่บอีสานบ้านเฮาเนาะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวทาก่อนเด้อขออนุญาตทาก่อนเด้อ โอ้โห ทาเยอะๆนะคะ อืม หอมมากหอมมาก น้องกบจงมาเข้านะคะ เนี่ย ก็ทาครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ปล่อยปล่อยไว้ครึ่งหนึ่งเนาะ นะคะทาครึ่งหนึ่งปล่อยไว้ครึ่งหนึ่งเพราะว่า ก็มีผู้ใหญ่บอกป้าอรว่า เอาข้างที่เราทาเหยื่อนี่ขึ้นข้างบนนะเดี๋ยวป้าอรก็จะทำตามเขานะคะ รอลุ้นค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะ ครั้งแรกเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ <laughs> นี่นะคะ แต่เบ็ดกบป้าอรเคยใส่บ่อยนะคะแต่แยบเนี่ยครั้งแรกค่ะคุณ เอฟ ซี ครั้งแรก นี่นะคะ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้เนาะ ปอนคิดว่าไม่ ไม่ยากนะคะไม่ยากถ้าเราอยากจะทำอะไรนะคะนี่ค่ะ โอ้ เนื้อแย่พลึกพลือเลยพ่อแม่พี่น้องหอมคักแหม สังเกตเด้อค่ะเด้อหอมคักหอมเนี่ยเพราะว่ามักไปสองมือแล้ว นี่นะคะ ก็สามหลังแล้ว <laughs> โอ้ยหอมหลายหอมหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหอมคักหอมแน่ ก็รอลุ้นค่ะว่าป้าอรจะใส่ได้เยอะไหมกบ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน เดี๋ยวปอนจะถ่ายคลิปให้เห็นเห็นนะคะว่าปอน ปอนใส่ยังไงเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ปอนมา เขาเรียกว่ามา มายามเนาะมายามมายามเออมายาม มายามกบแง่ประมาณนี้เนาะ แล้วป้าออนก็สิได้หลายได้น้อยซ้ำใดก็เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อค่ะเด้อรอติดตามเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ตอนนี้ก็ขออนุญาตทาให้มันเต็มเต็มก่อนนี่เนี่ยทาข้างหนึ่งเวลาเราใส่แล้วก็เอาขึ้นอย่างนี้นะคะ เออมีคนแนะนำนะคะคือไอ้ตรงที่มุมที่เราทาเนี่ยเอาขึ้นข้างบน นะคะคุณ เอฟ ซี ก็ทาก่อนทาก่อนทาไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยเหงื่อแยบข่อยในสุดยอดเลยหอมคักหอมนี่ ข่อยก็สิบ่ได้ซื้อกบปานนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันหมานเด้อ ข่อยสิได้กบไปแจวให้ลุงพ้นกินแหม ลุงพ้นเพิ่นมักกินแจวกบเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ค่ะ แมงวันหอมขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอมมิงมิงเลย อืม ของชอบนะคะ ของชอบของกบ อาหารของน้องกบนะคะ ผ้าแบบหนาๆเลย <laughs> เพราะว่าอาหารมันหลายเหยื่อมันหลายพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคนะคะคุณ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ